Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม มาให้ดูก็ได้นะครับ อ่า เป็น ข้าวไก่ผัดพริกนะครับผม พร้อมทานนะครับผม พร้อมรับประทานทุกที่ทุกเวลานะครับ แกบอกนะครับ เขาบอกมาว่าอย่างนั้น โดยที่ไม่ต้องเวฟนะครับ ไม่ต้องเข้าไมโครเวฟก่อนกินนะครับ เพราะว่ามันจะมี ที่ทำความร้อนอะไรสักอย่างเนี่ย ตามรูปภาพเนี่ยนะครับผม ให้เกิดความร้อนนะครับ ผมแกะเลยแล้วกัน นะครับ ข้างในก็จะเป็นพลาสติกโพลิเมอร์แบบนี้นะครับ เนาะ แล้วก็มีกล่องกระดาษเป็นลังแบบนี้ เอาไว้รอง อ่า เวลามันร้อนนะครับ เราจึงจับได้ง่ายนะครับผม แกะออกมาดูข้างในก็จะมีนี่ อ่า การแนะนำการการทำนะครับผม ทำความร้อนทำยังไงนะครับ เป็นคู่มือบอกนะครับ แรกก็ให้แกะ ซองที่เป็นน้ำๆนะครับ ออกมาแล้วก็เทลงไปใน ซองที่มันทำความร้อนนะครับผม เป็นแผ่นผ้านะครับเราต้องแกะออกมาอีกทีนะครับ แล้วก็เอา นำเอาข้าวแล้วก็ แล้วก็แกง ผัดไก่ไก่ผัดพริกของเราลงไป แล้วก็ปิดฝา แล้วรอประมาณสิบนาทีนะครับ มันบอกเราก็โอเค ลองทำดู แต่ผมจะแกะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่ให้แกะ หรือแกะก็ไม่เขาก็ไม่ได้บอกนะในนั้นนะข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล่องข้าวเนี่ย ข้างในก็จะมีเนี่ยน้ำเนี่ย ห้ามดื่มนะครับ เอาไว้เอาไว้เทใส่กับ แผ่นที่เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดความร้อนนะครับผม ห้ามดื่มนะครับผม ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเอาน้ำธรรมดาของเราใส่ มันมีน้ำมามากับมันโดยเฉพาะนะครับ นี่ก็ช้อนส้อมแล้วก็ทิชชู่นะครับ นี่แผ่นตัวนี้นะครับ คือเราจะฉีกซองแล้วก็เอาทางในมันออกมา แล้วก็ไปวางลงที่เดิม ที่หม้อดำที่กล่องพลาสติกดำๆเนี่ย นะครับผม แต่ผมจะแกะนะครับ ข้าวก็ไม่รู้ว่า ไม่ควรแกะหรือเปล่า แต่ผมจะแกะนะ นี่ผมก็จะแกะครับผมแล้วก็เอามาราดใส่กัน หรือหรือไม่ต้องแกะนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็บอกด้วย <laughs> ผมก็เพิ่งครั้งแรกเลยนะครับผม เนาะเพิ่งเคยทำนะครับผม เนี่ยน้ำน้ำที่ที่เขาบอกว่าห้ามดื่ม แล้วก็แกะแผ่นข้างในลงไป นะครับ จะเทราดลงไปแล้วแกะตัวนี้แผ่นขาวๆนี่ก่อนแล้วก็เทน้ำราดลงไปทีหลังก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะ แบบไหนก็ได้ครับ แล้วก็นำ ข้าวกับผัด กับไก่ผัดพริกของเราลงไปนะครับ ความจริงไม่ควรแกะนะผมว่าเนาะ แต่ผมจะแกะแล้วกันเนาะไม่เป็นไร แล้วก็ปิดฝานะครับ ให้รอประมาณสิบนาทีนะครับ ผม ฝาให้แน่นแล้วก็รอ นะครับ สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผม <laughs> ควันฉุยเลยนะครับผม คือตอนแรกเอาลงไปอ่ะยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมลงไปแป๊บเดียวมันก็ฝามันก็ปูมขึ้นแล้วก็มีไอแล้วร้อนขึ้นมาแบบนี้แหละครับผมเนาะตอนแรกผมก็กลัวมันจะระเบิด ว้าวเป็นไงล่ะ น่าทึ่งมากเลยเนาะ ไม่ได้ใช้ไฟใช้อะไรก็ มีความร้อนได้นะครับผม <laughs> มันทำให้เกิดความร้อนได้นะครับผม ไม่ใช้ไม่ต้องไฟไม่ต้องอะไรไม่ต้องเลยนะครับผม เหมาะสำหรับแคมปิ้งนี่นะครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ มันทำความร้อนได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาหรือมันทนความร้อนได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะมันเป็นภาษา อะไรก็ไม่รู้ ญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือหรือจีนแหละ เนาะคงจะเป็นทนความร้อนได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศามั้งครับเนาะ แต่นี่ก็ร้อนร้อนนะน้ำเนาะแตะแทบไม่ได้นะลวกมือเอาเดี๋ยวมาชิมดูเดี๋ยวดูข้าวแล้วเหมือนจะไม่สุกนะครับผม ผมดูเม็ดข้าวเหมือนจะไม่สุกนะทุกคนนะ แต่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู แต่ดูนะเหมือนมันไม่สุกเท่าไหร่นะครับ นี่นี่ครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะกินให้ดูมัน ว่ามันสุก หรือเปล่านะครับ มา อ้าวงาบเข้าไป อ้าวสุกครับทุกคน เออนุ่มครับสุกครับ สุกนะ เออแล้วเรามาลองทีนี้ อ่าไก่ผัดพริกของเรามั่งเป็นไง ไอ้ที่สุกแล้วมันสุกแน่ๆแหละครับ <coughs> ขอโทษที ไก่ผัดพริกของเราเนี่ยมันสุกแน่ๆแต่ เราต้องการแค่ให้มันร้อนมันอุ่นแค่นั้นเองนะว่า ซึ่งแน่ๆมันก็ต้องร้อนแน่ๆนะครับผม นะครับ พอร้อนได้ที่ควันฉุยเลยครับกินกับข้าวนะ เนี่ย งาบเขาให้ เนี่ยฮะรอให้โฟกัสแป๊บ นะครับ งาบเข้าไป อร่อยครับอร่อยครับสุดยอดมากเลยนะครับอ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ